ข่าวดีครับทุกท่านอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านฮะอาชีพรายได้สู่ชุมชนที่ยั่งยืนครับใบมะกรูดตากลมเอาไปตากลมในที่ร่มครับท่านผู้ท่านผู้ชมขายได้นะครับราคาสองร้อยยังไม่พอวันนี้เราปรับขึ้นให้เป็นสองร้อยยี่สิบบาท เอาใบสวยๆนะครับท่านผู้ชมใบที่ไม่เป็นโรคไม่เป็นแมลงนะเอาไปตากในร่มนะครับห้ามโดนแดดนะครับห้ามโดนแดดนะครับเอาใบแก่ๆนะครับใบแก่จัดน้ำหนักมันจะดีน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณสี่ต่อหนึ่งใบมะกรูดมีทุกหมู่บ้านครับท่านผู้ชมสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วท่านใดสนใจปลูกมะกรูดมะนาวข่าตะไคร้พริกหอมกระเทียมขมิ้นกระชายว่านไพรกระเจี๊ยบ นะครับติดต่อได้นะครับที่สำนักงานนะครับ หรือทักแชทข้อความมาเลยนะครับคอมเมนต์มาเลยนะฮะข่าวดีครับรับซื้อจริง มีสถาน ประกอบการจริงใบมีใบอนุญาตหจกห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่ตังกวยฟู้ดจริง สวัสดีครับ